ตอนที่ 2 ประเมินสถานการณ์คร่าวๆด้วยตัวเอง สถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้หลายคนสงสัยว่าจะเอาตัวรอดได้ไหม เมื่อพยายามค้นหาคำตอบก็พบว่ามีข้อมูลมากมายจนจับต้นชนปลายไม่ถูก ปัญหาคือเราไม่รู้ว่าข้อมูลไหนบ้างที่จำเป็นต่อการประเมินสถานการณ์น้ำท่วม ข้อมูลหลายอย่างอาจฟังดูยากในช่วงแรก แต่ถ้าเราค่อยๆทำความรู้จักมัน ความไม่รู้และความกังวลก็จะค่อยๆหายไป วันนี้เราจะตอบ 3 คำถามสำคัญ ซึ่งจะทำให้คุณสามารถประเมินสถานการณ์น้ำท่วมอย่างคร่าวๆได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องรอคำตอบจากใคร เพื่อที่คุณจะได้เตรียมพร้อม และหลีกเลี่ยงการเป็นผู้ประสบภัยแม้ในยามน้ำท่วม คำถามที่ 1 บ้านเราจะท่วมไหม คำถามแรกซึ่งกวนใจตลอดวัน กลางวันไม่เป็นอันทำงาน กลางคืนก็นอนหลับไม่ลง อย่างแรกที่คุณจำเป็นต้องรู้คือ จุดยุทธศาสตร์ของตัวเอง รู้จักเขตที่บ้านคุณอยู่ ดูว่าอยู่จุดไหนของแผนที่ รวมถึงจดจำเขตใกล้เคียง เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลได้เวลาฟังข่าวตามสื่อต่างๆ ต้องรู้ทิศทางการระบายน้ำออกสู่ทะเลว่าผ่านใกล้บ้านคุณหรือไม่ รู้จักจุดเสี่ยงที่สำคัญณขณะนั้น เช่น ระยะห่างจากบ้านคุณกับคันกั้นน้ำที่กำลังกั้นมวลน้ำอยู่ รู้จักคลองสายหลักใกล้บ้าน เพราะคลองเป็นเส้นทางหลักที่น้ำจะใช้เดินทางมา บ้านที่อยู่ใกล้คลองมีความเสี่ยงที่จะมีน้ำท่วมเป็นอันดับแรกๆ เป็นต้น ถ้าเรารู้จักเขตบ้านตัวเองมากขึ้น เมื่อเราฟังรายงานข่าว เราจะไม่สับสนกับข้อมูลที่เกินความจำเป็น ทำให้สามารถประเมินความเสี่ยงด้วยตัวเองได้คร่าวๆ เพื่อเตรียมรับมือต่อไป คำถามที่ 2 ถ้าท่วมจะท่วมสูงเท่าไหร่ เราต้องเข้าใจก่อนว่าภูมิประเทศของแต่ละจังหวัดไม่ได้ราบเรียบเท่ากันหมด และมีความสูงต่ำไม่เท่ากันในแต่ละพื้นที่ สมมุติรัฐบาลประกาศว่าน้ำจะท่วมเขตเสลดเป็ด 1 เมตร บ้าน A และบ้าน B อยู่ในเขตเดียวกัน แต่ความสูงของบ้านไม่เท่ากัน อาจเกิดความสับสนได้ว่า 1 เมตรของบ้านใคร นั่นเป็นเหตุให้รัฐบาลจำเป็นต้องประกาศสถานการณ์น้ำเป็นระดับน้ำที่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง เพื่อที่แต่ละบ้านจะได้ประเมินสถานการณ์บ้านตัวเองได้อย่างใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุด อย่าเพิ่งกุมหัวว่าศัพท์เทคนิคเหล่านี้ยากเกินเข้าใจ เพียงแค่เราเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางของบ้านเราเอาไว้ เราก็สามารถคิดเลขกันได้ง่ายๆ ด้วยการเอาตัวเลขที่รัฐบาลประกาศว่าน้ำจะท่วมสูงเท่าไหร่ ลบออกด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางของเขตบ้าน ผลลัพธ์ที่ได้คือปริมาณน้ำที่จะท่วมจริงๆ สมมุติรัฐบาลประกาศว่าน้ำจะท่วม 2 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ถ้าเขตบ้านของคุณสูง 1.7 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ในความเป็นจริงแล้ว น้ำจะท่วมประมาณ 30 เซนติเมตร ดังนั้นเมื่อได้ยินว่าน้ำท่วม 2 เมตร ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมิดหลังคาบ้าน เพราะที่จริงมันแค่ประมาณครึ่งแข้งเท่านั้นเอง คำถามที่ 3 ถ้าท่วมจะท่วมนานแค่ไหน คำถามนี้ดูจะตอบยากที่สุด เพราะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง แต่ถึงอย่างไรก็ยังสามารถประเมินคร่าวๆได้ สิ่งที่คุณต้องศึกษาคือสภาพโดยรอบของเขตบ้านคุณ ตามธรรมชาติแล้ว น้ำจะไหลจากเหนือลงสู่ใต้เพื่อระบายออกสู่อ่าวไทย แต่บางพื้นที่ไม่เป็นเช่นนั้น เช่น เขต A อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 1 เมตร น้ำจะไหลจากเขต A ลงใต้ไปยังเขต B แต่เขต B สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 2 เมตร เราเรียกลักษณะของเขต A ว่าเป็นพื้นที่แอ่งกระทะ ซึ่งมีผลให้การระบายน้ำเป็นไปได้ยากกว่าเขต C ที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 1 เมตรเท่ากัน แต่เขต D ซึ่งอยู่ทางใต้ของเขต C สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางแค่ 0.8 เมตร น้ำจะสามารถระบายผ่านได้ดีกว่า แต่ก็ยังไม่ใช่ทุกกรณีที่จะเป็นเช่นนั้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอัตราการระบายน้ำเป็นอีกปัจจัย เส้นทางการระบายน้ำสามารถชี้วัดความยาวนานของน้ำท่วมได้ พื้นที่ซึ่งใกล้จุดระบายน้ำหลัก น้ำจะท่วมยาวนานกว่าพื้นที่ที่เป็นแค่ทางผ่าน คิดง่ายๆว่าน้ำจากรอบด้านจะต้องไหลผ่านมาในเขตบ้านเรา นั่นแปลว่าตราบใดที่น้ำยังระบายไม่หมด เราจะยังเป็นพื้นที่รับน้ำสุดท้ายก่อนที่น้ำจะพ้นเขตเราไป เราได้รวบรวม Link ที่นำไปสู่ข้อมูลที่จำเป็นไว้ให้คุณในคำบรรยายใต้คลิปนี้แล้ว ลองศึกษาและนำไปปรับใช้กันดูนะครับ เพราะคงไม่มีใครรู้จักบ้านคุณดีเท่าตัวคุณเอง เมื่อเราประเมินสถานการณ์น้ำท่วมด้วยตัวเองได้แล้ว ตอนหน้าสำหรับใครที่บ้านอยู่ในพื้นที่เสี่ยง เราจะมาลงรายละเอียดกันว่า เราจะเริ่มต้นรับมือน้ำท่วมได้อย่างไรครับ